ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้สาวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและคอยความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน สอดคล้องตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวพุ่มพวง หวังดี ข้าราชการตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนโชคเพชรพิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ครูต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชสำหรับผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้แบบยั่งยืน และสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตปัจจุบัน และประกอบอาชีพในอนาคตได้ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บริหารโรงเรียน ให้สอนในวิชาฟิสิกส์ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการ ได้รับการฝึกอบรม ทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร กิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอน และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มีความเชี่ยวชาญในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้เด็กได้ผลเป็นอย่างดี โดยความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะที่นำมาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา
แต่ภาวนาหวังแค่เพียงคาถาที่มี
ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน การเรียนรู้ในด้านค่านิยมและจริยธรรม จำเป็นต้องมีตัวแบบที่ดี เพื่อให้ผู้เรียนยึดถือและนำไปปฏิบัติตาม ข้าพเจ้าจึงถ่ายทอดค่านิยมและจริยธรรม ด้วยการแสดงตนเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ เพื่อให้ศิษย์สามารถสังเกต รับรู้ได้เอง ด้วยการระมัดระวังในการกระทำและการพูดของตนอยู่เสมอ ไม่โกรธง่ายหรือแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าศิษย์ มองโลกในแง่ดี มีความเป็นกันเอง อัธยาศัยเป็นมิตรไมตรี พูดจาสุภาพและสร้างสรรค์ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับศิษย์และสังคม
ไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้สาวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและคอยความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากคอยรักฉันบางสายตา มองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
ความรักและเชื่อมั่นในอาชีพของตน ย่อมทำให้ทำงานอย่างมีความสุขและมุ่งมั่น อันจะส่งผลให้อาชีพนั้นเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ดังนั้น ข้าพเจ้าย่อมรักและศรัทธาในอาชีพครูเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครูด้วยความเต็มใจ โดยการแสดงออกด้วยความชื่นชม และเชื่อมั่นในอาชีพครู ด้วยตระหนักว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีความสำคัญและจำเป็นต่อสังคม จึงตั้งปณิธานปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและภูมิใจ
เป็นร้อยที่มันคอยมาทัก